สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำโคมไฟ LED Slim Downlight ในรุ่น Spark 9 วัตต์ของยี่ห้อ Dai-Shida plus แบบบางในทรงสี่เหลี่ยมนะครับและเทคนิคเล็กๆ น้อยๆในการติดตั้งโคมไฟ Downlight แบบฝังฝ้าเพดานให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณร้านไฟฟ้าและสายไฟฟ้าราคาถูกร้าน NBS Electric Home พระราม 2 บางบอนด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ โดยขนาดของโคมไฟ LED Slim Downlight ในรุ่น Spark 9 วัตต์ของยี่ห้อ Dai-Shida plus ในรุ่นนี้นะครับที่ด้านหน้าโคมในส่วนที่เป็นหลอด LED ก็จะมีความยาวประมาณ 4 นิ้วครับ ส่วนขนาดหน้าโคมนะครับก็จะมีความยาวประมาณ 5.7 นิ้วหรือประมาณเกือบ 14.5 เซนติเมตรครับ และที่ตัวโคมนะครับก็จะมีความหนา 1 เซนติเมตรครับ และความสูงจากหน้าโคมถึงตัวสปริงยึดโคมนะครับประมาณ 2.1 เซนติเมตรครับ ซึ่งตัวโคมนะครับก็จะทำมาจากอลูมิเนียมคุณภาพสูงที่ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีครับโดยหลอดนะครับจะใช้ IC ชิปคุณภาพสูงจากอเมริกาครับ และถ้าหลอดเสียนะครับก็สามารถถอดเปลี่ยนหลอดได้ โดยจะใช้งานคู่กับ power supply ขนาด 9 วัตต์ครับ เพื่อนๆมาดูตัวอย่างการติดตั้งโคมไฟ LED Slim Downlight ในรุ่น Spark 9 วัตต์กันสักเล็กน้อยนะครับเริ่มจากการถอด power supply ที่ติดมากับโคมไฟออกก่อนครับและทำการวัดความยาวโดยเผื่อระยะจากสปริงที่ยึดโคมทั้งสองฝั่งของโคมไฟครับ จากตัวอย่างนะครับวัดได้ประมาณ 13 เซนติเมตรครับ และวัดระยะอีกด้านนะครับจากน็อตทั้งสองฝั่งของโคมไฟครับจากตัวอย่างนะครับวัดได้ประมาณ 13 เซนติเมตรครับ ที่ฝ้าเพดานนะครับในตำแหน่ง center โคมที่จะติดตั้งนะครับเราก็จะวัดระยะออกมาด้านละ 6.5 เซนติเมตรทั้ง 4 ด้านครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะลากเส้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ได้ระยะด้านละ 13 เซนติเมตรครับก็คือขนาดของโคมไฟที่เราจะทำการเจาะฝ้าเพดานครับ ในการทำ mark ตำแหน่งโคมไฟ Downlight ทรงเหลี่ยมในห้องที่จะติดตั้งจริงนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องหาจุด center ตำแหน่งของโคมไฟในห้องก่อนครับ ในตำแหน่งโคมไฟในจุดที่ 1 และจุดที่ 2 นะครับเพื่อนๆก็วัดระยะจากจุด center ออกมาให้ได้ระยะเท่ากับขนาดของโคมไฟที่จะติดตั้งจริงครับ หลังจากนั้นก็จะใช้เอ็นดึงเป็นแนวขอบของโคมไฟนะครับโดยจะ mark ตำแหน่งที่หัวและท้ายของแถวเพื่อที่จะได้ตำแหน่งโคมไฟเป็นแนวเดียวกันครับ เมื่อได้ขนาดของโคมไฟที่เราจะทำการเจาะฝ้าแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการเจาะฝ้าตามรอยดินสอที่ mark ไว้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการจ้ำสายไฟนะครับเพื่อนๆจะต้องปิด circuit breaker และปิดสวิตช์ไฟและต้องมั่นใจว่าไม่มีไฟฟ้ามายังจุดที่เราจะทำการต่อสายทั้งสองเส้นครับ โดยสายลายในเส้นสีน้ำตาลนะครับก็จะต่อสายกับสายสีน้ำตาลที่ power supply ครับ ส่วนสาย neutral นะครับก็จะต่อกับสายสีฟ้าที่ power supply ครับ หลังจากต่อสายไฟให้แน่นแล้วพันด้วยผ้าเทปพันสายไฟแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะต่อสายระหว่างดวงโคมกับ power supply ครับ ในการติดตั้งโคมไฟกับฝ้าเพดานนะครับเพื่อนๆก็อ้าขาสปริงแล้วใส่โคมไฟเข้ากับฝ้าครับ ตัวขาสปริงนะครับก็จะล็อกโคมไฟให้ติดกับฝ้าเพดานครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตัวโคมไฟนะครับจะมีความหนาใกล้เคียงกับความหนาของแผ่นฝ้าเพดานครับ หลังจากติดโคมไฟเรียบร้อยแล้วนะครับให้ on circuit breaker และเปิดสวิตช์ไฟครับ เทคนิคหนึ่งในการติดตั้งโคมไฟที่ใช้ขาสปริงหนีบโคมไฟกับฝ้าเพดานนะครับในตำแหน่งที่ตรงกับขาสปริงหนีบโคมแนะนำให้เพื่อนๆใช้แผ่นไม้อัดหนาสักประมาณ 2-3 มิลตัดให้มีขนาดใหญ่กว่าขาสปริงหนีบโคมสักเล็กน้อยครับ แล้วทากาวลาเท็กซ์ให้แผ่นไม้อัดนั้นติดกับฝ้าเพดานไว้ครับเพื่อป้องกันฝ้าเพดานที่อาจจะเสียหายเมื่อเวลาที่เราถอดโคมไฟออกมาซ่อมบำรุงครับ โคม LED Slim Downlight ในรุ่น Spark ของยี่ห้อ Dai-Shida plus ในทรงเหลี่ยมนะครับก็จะมีจำหน่ายในรุ่น 9 วัตต์และ 12 วัตต์ครับและมีให้เลือกแสงสีขาวแสง Daylight และแสงสีเหลืองแสง Warmwhite ครับ และในรุ่น Spark นี้นะครับก็ยังมีโคม LED กลมจำหน่ายด้วยนะครับโดยสินค้าได้รับมาตรฐานมอก. 1955-2551 ครับ และต้องขอขอบคุณร้านไฟฟ้าและสายไฟฟ้าราคาถูก NBS Electric Home พระราม 2 บางบอนด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำในคลิปนี้ครับ ร้าน NBS Electric Home นะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าราคาถูกทั้งสายไฟฟ้าท่อร้อยสายตู้ไฟฟ้าและดวงโคมไฟฟ้าแบรนด์ Dai-Shida plus และหลากหลายยี่ห้อครับ ร้าน NBS Electric Home นะครับตั้งอยู่บนถนนเอกชัยบางบอนระหว่างซอยเอกชัย 52 และซอยเอกชัย 50 ครับเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นเบอร์โทรร้าน 0982539016 ครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับผมจะวางรายละเอียดร้านไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ครับและถ้าเพื่อนๆแจ้งจากทางร้านนะครับว่าแนะนำมาจากช่อง THE KOP ENGINEER ก็จะได้รับส่วนลดอีก 5% ครับ คิดจะซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าราคาถูกบริการฉับไวไม่ต้องรอคิวนานเชิญที่ร้าน NBS Electric Home ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.
Allez, allez, allez. Allez, allez, allez.